สวัสดีครับ อัปเดตข่าวสารฟุตบอล ฮอยลุนตรวจผ่านฉลุยเซ็นร่วมทัพผี ราสมุส ฮอยลุนกองหน้าทีมชาติเดนมาร์กของอตาลันตาผ่านการตรวจสอบร่างกายกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อยก่อนเซ็นสัญญาในวันนี้นะครับ ในวันพุธนี้ ฮอยลุนเพิ่งเดินทางถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเพื่อเข้ารับการตรวจร่างกายกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังทีมดังแห่งพรีเมียร์ลีกตกลงค่าตัวกับอตาลันตาได้ที่ เจ็ดสิบสอง ล้านปอนด์ล่าสุดฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวคนดังรายงานว่าฮอยลุนผ่านการตรวจร่างกายที่สนามซ้อมแคริงตันแล้ว และเดินทางออกจากสนามฝึกซ้อมของปีศาจแดงเพื่อกลับที่พัก ดาวยิงทีมชาติเดนมาร์กจะเซ็นสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างเป็นทางการในวันพุธที่ สอง สิงหาคมนี้นะครับ หลังจากตกลงเงื่อนไขส่วนตัวก่อนหน้านี้ได้แล้วที่สัญญา ห้า ปีบวกออปชั่นขยายเพิ่มอีก หนึ่ง ปีนะครับ ว่าที่ดาวยิงคนใหม่ของผีแดงจะรอสมทบกับเพื่อนร่วมทีมที่กำลังกลับมาจากปรีซีซั่นในสหรัฐนะครับ และมีโอกาสจะประเดิมสนามต่อหน้าแฟนบอลในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดด้วย ในเกมอุ่นเครื่องนัดต่อไปที่จะพบกับร็องนะครับ วันเสาร์ที่ ห้า สิงหาคมนี้ครับ ก็มารอดูฟอร์มของราสมุส ฮอยลุนกันได้เลยครับ